รอคนตากล้องเลยอ่ะ ซอยยิกเลยอ่ะ เออวงมาแล้ว ไปต้นต่อไป โอ้ย <laughs> ไอ้อ้วนนี่ นี่พี่น้องดกมาก เราก็เลือกเครือ ที่ มะพร้าวนี้จะอยู่ที่การตัดอายุ ยี่สิบ วันก็จะได้เนื้อชั้นครึ่ง ส่วนคนตัดนี้อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเหมือนกัน ตูดเบ้อเร่อเลย มันต้องใช้แรงการขมิบตูดเพื่อที่จะได้ตัดมะพร้าวได้แรง เพราะนั้นเวลาเราเลือกคนตัดเราต้องเลือกคนตัดตูดใหญ่ๆ ซอยเลยซอยเอาซอยลูกซอยเอาซอยไป <laughs> เร็วๆใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นั่นแหละดึงไปเลยจะขาดแล้วนิดเดียวเอง อีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วจะลอยเดิมนั่นแหละใช่เครือนี้ไหมเนี่ย อีกนิดนึง เร็ว เรียบร้อย เสร็จ เดี๋ยวฝั่งโน้นอีก มันจะมะพร้าวที่เราจะต้องตัดกันทั้งนั้นเลย